คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยครับอยู่ในโหมดของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ วันนี้ผมก็จะย้อนไปหาพี่โพไซดอนสักหน่อยนะ สลับกันอยู่2อันนี้นะครับไปครับ มีงบอยู่ 1,000 บาทนะครับวันนี้ จะไปเผด็จศึกได้ไหมนะที่โพไซดอนนะไปห้องเล็กเลยครับห้องบอลซ้ายขวาอย่าลืมนะครับอย่าเอาตำแหน่งยิงไปโดนนะ โดนจะเป็นแบบนี้นะครับเวลายิงมันๆอยู่นะกำลังเข้าฝักนะ ผมเริ่มที่50 สตางค์ครับไปครับ โอ้โห มันก็หน้าเดิมๆนะ ปลาโผล่ออกมาเงี้ยหน้าเดิมๆทางเดิมๆที่เขากำลังเดินทางมาอะไรเงี้ย ผมขอไปที่4 บาทก่อนดีกว่าไปครับ4 บาท4 บาทดูดิ จะถึงพี่โพไหมครับใจร้อนนะครับตอนนี้ โอ้ ใจร้อนผมไม่กล้าเสี่ยงงั้นรอโพไซดอนดีกว่านะ <laughs> ไปครับยิงไปครับ1 บาทยิงได้ครับ1 บาท 50 สตางค์ ยิงได้ครับ ยิงได้ครับ นี่แน่เห็นว่า เรายิงไปเลยจี้เต่าจี้เต่าจี้เต่าโอ้โหปลามาบัง ยาวเลยครับเต่าไม่ได้นะปลากระเป้า เป้าก็ไม่ได้นะครับปลากระเป้า ถ้าได้ตายแล้ว นะ ก็ยัง เป็นเกมที่ยิงได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงกับมากแต่ปลาเยอะปลาชอบมาบัง นะครับมาบังตัวหลังตัวลึกๆเนี่ยมันจะไปไม่ถึงนะ เต่า ตัวนี้ว่าไง โอ้โห กินเนี่ยเต่านี่กินจุตัวนี้กินจุ ยิงตูดแม่งเลย ตายจนได้ครับยิงตูดไปเลยครับ2 บาทครับมามังกร2 บาทครับ มังกรครับ4 บาทครับ4 บาทครับว่าไงครับไปต่ออีก1ทีจะได้ไหมนะดูครับ ได้ครับเป็น 1,444 เอาถ้าหายไปไหนอะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็น444นะ ได้มา400ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับไม่ต้องรออะไรแล้วนะถอนเลยฮะ400งบแค่ 1,000 บาทนะครับเล่นไปถ้าเกิดเกมแบบนี้มันก็จะกินเราไปได้นะครับ นะสรุปแล้วก็ได้มาประมาณ700กว่าบาทเหมือนแกตีตื้นขึ้นมานะ เลยได้มา 1,432 บาท ได้เศษมาครับ432 บาทโอเคครับวันนี้ต้องพอแค่นี้นะครับใครอยากไปต่อไปได้นะครับไม่ต้องหยุดนะ เผื่อโชคความโชคดีเป็นของคุณนะครับวันนี้ผมต้องไปก่อนสวัสดีครับ